วัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ภาษาอังกฤษนะคะ เรายังอยู่เกี่ยวกับสระในภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือเสียงสั้นกับเสียงยาว EP 2 นะคะ วันนี้คุณครูก็จะมา ฝึกเด็กๆออกเสียงนะคะ ระหว่างเสียงสั้นกับเสียงยาวนะคะ ของแต่ละตัวใช่ไหมคะ เสียงสั้นนะคะก็จะเป็นแอเอ อี อแล้วก็อะใช่ไหมคะ เสียงยาวก็จะเป็น A E I O U นะคะ ก็คือชื่อของเขานั่นเองนะคะ ส่วนเสียงสั้นก็จะเป็นเสียงของเขาก็คือแอเออีออะนะคะ เวลาออกเสียงนะคะ เด็กๆต้องออกเสียงตามคุณครูแล้วก็จำคำศัพท์ด้วยนะคะ จะได้จำได้นะคะ อ่ะอย่างเช่นคำศัพท์เสียงสั้นนะคะของตัว A ก็จะเป็นคำว่า cat cat เห็นไหมคะ เราจะออกเสียงสั้นนะคะ ไม่ได้ลากเสียงยาวใช่ไหมคะ k a t cat เห็นไหมคะ มีคำว่า a นะคะ ส่วนเสียงยาว acorn acorn เห็นไหมคะ จะมีคำว่า a อยู่ด้วยใช่ไหมคะ acorn แบบนี้นะคะ ก็จะแตกต่างกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะที่ตัว
มาดูที่ตัวแรกนะคะเสียงของตัว A นะคะเดี๋ยวเรามาดูเสียง
A นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเสียงยาวก่อนนะคะ
ยาวก่อนนะคะยาวก็คือ
เสียงยาวก็จะมีคำว่า
A ใช่ไหมคะก็คือมีคำว่า
train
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 รถไฟ
train
รถไฟ
cake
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 play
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 เสียงสั้น
เสียงสั้นนะคะ
hat
ก็จะเป็นคำว่า
hat
hat
hand
hat
hand
hand
happy
hand
happy
happy happy
ต่อไปค่ะ
ต่อไปตัว E นะคะเสียงยาวของเขานะคะสีเขียวนะคะเด็กๆก็จะมีคำว่า
ตัว E เสียงยาวสีเขียวนะคะ T T
tea
ชา
tea
B
ก็คือชานะ
B B
ผึ้ง bee
meat
ผึ้ง
meat
meat
เนื้อ ต่อไปเสียงสั้นนะคะ
meat ก็คือเนื้อนะคะ
สีเหลือง
ต่อไปเสียงสั้นสีเหลืองนะคะ
bed
ก็จะมีคำว่า
bed bed
egg bed
egg เตียงนอน pen
egg
pen
egg แล้วก็
เก่งมากค่ะเด็กๆ
pen pen
ต่อไปค่ะ ตัว I
ต่อไปตัว I นะคะ
เริ่มที่เสียงยาวก่อนนะคะสีส้มมีคำว่า
I เสียงยาวสีส้มนะคะ ก็จะมีคำว่า
kite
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 tight tight
tight tight
light light ต่อไปเสียงสั้นนะคะ
light
สีม่วง
light มาดูเสียงสั้นสีม่วงนะคะ
kit kit
kit
hit
kit
hit
hit hit
sit
sit
sit เก่งมากค่ะ
sit
ต่อไปตัว O
ต่อไป
เสียงยาวค่ะ
ตัว O นะคะ
มีคำว่า
O เสียงยาวก่อนนะคะ
oval oval
ก็จะมีคำว่า oval
cone cone
oval
boat
cone
boat
cone
ต่อไปเสียงสั้นค่ะ
boat
มีคำว่า
boat
dog
เสียงสั้นนะคะมีคำว่า
dog
dog
octopus
dog Octopus, octopus, box, octopus, box, box.
เก่งมากค่ะเด็กๆ ต่อไปตัว U ค่ะ
ต่อไปตัว U นะคะตัว U
ตัวสุดท้ายเสียงยาวมีคำว่า
มี glue, glue, ruler, ruler,
Unicycle,
unicycle, unicycle, unicycle.
ต่อไปเสียงสั้นนะคะมีคำว่า
ต่อไป นะคะ
umbrella,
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 umbrella
rug,
rug, rug,
rug, upstairs,
upstairs, upstairs, upstairs.
เก่งมากค่ะเด็กๆ
บ้าง
คะฝึกออกเสียงด้วยนะ